อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเฟืองบดกันดีกว่า หลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเครื่องชงกาแฟมันก็มีฟังก์ชันต่างๆที่มันทำให้กาแฟมันดีเนาะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งมันก็คือเรียกว่าตัวบด raw material ของเราเม็ดกาแฟดีมันถึงจะส่งผลรสชาติที่ดีได้ แต่พอเม็ดกาแฟดีแล้วการบดกาแฟก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก่อนปูทางไปสู่การชงกาแฟ และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเฟืองบดกัน
คนเราอ่ะเริ่มมาจริงจังกับการบดกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่
คือจริงๆแล้วในยุคแรกๆที่เมื่อกี้เราหาข้อมูลกันเนาะเขาบอกว่าก่อนที่เม็ดกาแฟคนเริ่มรู้จักเริ่มเอามาคั่วเมื่อก่อนก็ใช้การตำ อาจจะใช้แม่งท่อนไม้ทุบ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 แล้วก็เอาไปใส่น้ำต้มๆแล้วก็กินกันแต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มออกแบบเป็นเกลียวในการเริ่มบดให้มันแตกง่ายขึ้นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย
จักรวรรดิออตโตมันมา
อ่าใช่
อ่าประมาณนั้นเขาก็เริ่มใช้แบบเกลียวมาเริ่มแบบบดกาแฟแล้วก็พัฒนาเป็นเฟืองมากขึ้นให้มันแบบบดกาแฟได้มีความละเอียดมากแต่ว่าวัสดุแบบเดิมที่เขาใช้กันอ่ะมันก็เป็นเหล็กกล้าธรรมดาถ้าเราไปเห็นแบบวัสดุเคยเดินพิพิธภัณฑ์ไหมมันจะมีแบบรอยตามดรอยสนิมรอยอะไรอย่างเงี้ยเหล็กมันจะมีความไม่เรียบไม่เนียนอ่ะมันก็คงเห็นว่าในยุคนั้นอ่ะการบดออกมาเนี่ยมันคงส่งผลให้รสชาติหรือว่าตัว grind size อ่ะมันไม่สม่ำเสมอมันมีการกระแทกมันแตกเป็นผงเยอะแล้วก็เรื่องความร้อนสะสมแล้วกันมันสะสมความร้อนเยอะเขาจึงเริ่มพัฒนาเฟืองบดมาเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่ยุคที่แบบว่า espresso machine รุ่งเรืองคนเริ่มกิน espresso machine เยอะขึ้นหลายๆบริษัทเนี่ยจากเดิมที่เขาใช้เป็นเฟืองธรรมดาอันนี้เป็นเฟืองเหล็กแบบ ธรรมดาเลยนะตัวนี้เป็นเฟืองที่ใช้กันทั่วไปเลยมันก็เป็นเหล็กหล่อที่ไม่ได้ผ่านการชุบแข็งหรือว่าการเคลือบอะไรเลยซึ่งไอ้เฟืองแบบนี้มันเป็นเฟืองที่แบบว่ายุคแรกๆของการทำกาแฟแล้วก็มีหลายบริษัทเลยที่เขาก็เห็นว่าเออว่ะเราจะมาใช้เฟืองแบบเดียวกันไม่ได้เราจะขายของให้มากขึ้นเราต้องทำยอดขายมากขึ้นเราจึงเกิดการระดม engineering ฮะบอกว่าทำยังไงได้บ้างวะที่จะทำให้เฟืองบดของเราเนี่ยมันสามารถบดกาแฟออกมาได้สม่ำเสมอและเหมาะในการทำกาแฟจึงพัฒนามาเป็นลายเฟืองต่างๆที่เราเห็นซึ่งไอ้ลายเฟืองแบบนี้มันเป็นลายเฟือง standard เลยที่ได้รับการยอมรับสูงมากซึ่งมันก็จะบดกาแฟจากในแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกนึกออกไหมเวลามันใช้เป็น flat burr มันจะวางประกบกันแบบนี้เนาะ เม็ดกาแฟก็ลงโบ๊ะมันก็จะบดออกไปการปรับความละเอียดก็
อ๋อความชิดของเฟือง
อ่ายิ่งชิดมันก็ยิ่งละเอียดยิ่งห่างมันก็ยิ่งยิ่งหยาบประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยพอมันบดไปเยอะๆเอ้เฟืองบดรุ่นรุ่นก่อนๆแบบ สี่ห้าสิบ มิลเนาะพอมันอันเล็กอะวงเล็กๆอะหมายความว่ามันจะบดกาแฟให้ได้ปริมาณเยอะมันต้องหมุนเยอะมากขึ้นสมมติสิบวิห้ากรัมพอเฟืองเล็กๆเนี่ยมันอาจจะบดแบบยี่สิบวิได้ห้ากรัมเขาก็เลยเริ่มขยายเฟืองบดมาเรื่อยๆจนมาลงตัวที่ไซส์หกสิบสี่มิลซึ่งเป็นเฟืองแบบ commercial อันนี้คือประเด็นแรก
เคยวันก่อนเห็นพี่โอมส่งมาในไลน์ป่ะใหญ่สุดๆร้อยกว่า
หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลอันนั้นมันบดในเชิงอุตสาหกรรมที่ว่ามันไม่ได้บดแค่กาแฟนะถั่วธัญพืชยิ่งใช้เฟืองที่มันใหญ่มากอ่ะมันก็จะส่งผลให้มันใช้รอบบดที่น้อยลงและการสะสมความร้อนก็น้อยลงด้วยอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำไมเฟืองบดมันต้องใหญ่ขึ้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดคนแรกนะว่าแบบเฟืองมาตรฐานมันหกสิบสี่แต่ปัจจุบันอ่ะมันก็จะมีหกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ แปดสิบสาม เก้าสิบ มิลของเวนโดจีไงแล้วก็เป็นเก้าสิบแปดมิลส่วนใหญ่สุดของเฟืองบดเครื่องชงกาแฟเห็นอยู่เยอะสุดนะซานโตส ร้อยยี่สิบ มิล ซึ่งเป็นเฟืองบดที่ใช้ในโรงคั่วกาแฟที่บดแบบอุตสาหกรรม คราวนี้มันก็จะมี point อีก point หนึ่งแล้วกันก็คือการพัฒนาของเฟืองบดอ่ะเขาก็จะแบบเฮ้ยในเมื่อเฟืองบดแบบนี้มันให้รสชาติที่มันเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมเนาะแล้วถ้าเราอยากจะทำให้รสชาติมันดีมากขึ้นกับกาแฟที่มันแบบพัฒนากันทุกวันเนี่ยเช่นเม็ดกาแฟแบบเอทิเม็ดกาแฟแบบที่มีความเป็น floral สูงมาก มีความเป็น fruity เยอะมาก เราจะพัฒนายังไง มันก็มีการระดมแบบในหลาย ๆ บริษัทเนาะ Mahlkönig Mazzer ก็เป็น สอง ผู้เล่นใหญ่ไหมระดับโลกที่ทำเฟืองบดออกมาแล้วก็พยายามพัฒนาลายเฟือง จนล่าสุดเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มี เอส เอส พี จากเกาหลีใต้ เราจะได้ยินคำว่า Red Speed Burr เอส เอส พี ซึ่งเขาก็มีการพัฒนาลายเฟืองเป็นแบบของเขา แล้วก็เป็นลายเฟืองที่สามารถทำให้ flavor ของกาแฟพิเศษมันดีขึ้น ก่อนมันจะเป็น Red Speed อ่ะมันก็จะแบบเฮ้ย ถ้าเฟืองทั่วไปมันสะสมความร้อนเยอะ เราหาเฟืองที่มันแบบสะสมความร้อนน้อยๆไหมเช่น ผ่านการเสียดสีเยอะๆแต่วัดความร้อนแล้วความร้อนไม่ค่อยขึ้นอ่ามันก็เลยเริ่มมาใช้ไทเทเนียมมากขึ้น ก็เลยกลายเป็นเฟืองที่ชุบไทเทเนียม พวกนี้หลายคนเข้าใจผิดว่ามันทำมาจากไทเทเนียมทั้งอันไม่ใช่นะ มันอาจจะมาจากวัสดุเป็นโลหะหล่อแล้วไปชุบ
แค่ coating เฉย
ใช่ และ สอง ก็คือเป็นสแตนเลส ซึ่งเฟืองสแตนเลสมันเป็นเฟืองที่ดีมากๆเฟืองนึงเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในไทยแล้วกันเนาะก็จะนิยมเอาเฟืองนี่แหละมาใช้เป็นชุบไทเทเนียมแบบนี้ ส่วนมันจะเป็นสีอะไร สีทอง สี rose gold สีดำอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผู้ผลิตให้มันแบบมีความแตกต่าง ส่วนถามว่ามันมีความแตกต่างเรื่องของความแข็งไหมพี่ว่ามีบ้าง เช่น วัสดุตัวเคลือบไทเทเนียมตัวนี้อาจจะสามารถทำความแข็งได้สมมติ ห้าสิบ เอช อาร์ ซี แต่พอเป็นสีดำเนี่ยเพิ่มแบบตัวไนเตรตเพิ่มอะไรเข้าไป อาจจะทำให้มันแบบ ห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี คือความแข็งมากขึ้น ซึ่งถามว่าความแข็งมากขึ้น มันส่งผลอะไรบ้าง มันทำให้เฟืองเราอะสึกช้าลง บดกาแฟคั่วอ่อนได้ดีขึ้น เฟืองมีความคมมากขึ้น ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ประโยชน์ที่ สอง คือการสะสมความร้อน จากเดิมอันนี้บดไป ยี่สิบ โลแม่งเริ่มจะร้อนจี๋ตุยเย่ไปแล้ว อันนี้แบบยังแบบสบายๆ ยังสะสมความร้อนน้อย ก็ยังทำให้รองรับ capacity เยอะๆได้ ข้อที่ สาม ไอสารเคลือบพวกเนี้ยมันทำให้การเกาะค้างของผงน้อย แต่ก็ค้างอยู่นะ
ๆรีวิวยังค้างเลย
มันน้อยกว่าปกติแล้วกัน ก็คือเขาเทียบแล้วว่าการใช้สารเคลือบกับไม่ใช้อ่ะ มันทำให้เวลาที่เราบดแล้วสังเกตไหมคนจะบอกว่า เฮ้ยมัน low retention หรือเปล่าวะ zero retention หรือเปล่า ตกค้างแค่ไหน จะบอกนะไม่มีเฟืองไหนในโลกไม่ตกค้าง บดมาแล้วมันกลายเป็นโมเลกุลเป็นผงอะต่อให้วัสดุอะไรก็ตามนะ ผมว่ามันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้มากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเฟืองมันก็พัฒนามาแบบนี้มาตลอด และล่าสุดฮะนี่เลยได้ไปเจอเฟืองหนึ่งมา เฟืองเนี้ยพี่ไปเจอที่โฮเทลเล็กเดินงานกับพี่ชายเยลโลซับเดินไปเดินมาเจอเฟืองเฮ้ยแม่งน่าสนว่ะจริงๆนะไม่ได้ดูเฟืองก่อนแรกไปดูดูอะไรรู้ไหมดูเครื่องวัดสี มันจะมีเครื่องวัดไอ้วัดแอคตอนอ่ะแล้วมันจะมีเลเซอร์ยิงเข้าห้องคั่วเฮ้ยเจ๋งก็เลยไปดูเว้ยบริษัทนี้อะไรก็เลยคุยกับเพื่อนๆในวงการบอกเฮ้ยแม่ง Lebrew ในจีนตอนนี้ของดีเลยหลายบริษัทใช้เยอะมากแล้วแม่งโคตรดังก็เลยโอเคเริ่มสนใจลองสั่งมาทดลองใช้สั่งมาก็จริงแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะไม่มีเวลาจนล่าสุดฮะไปเยี่ยมโรงงานที่จีนเดี๋ยวมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เราออกไป ห้าโรงงานแล้วก็ Lebrew เนี่ยเป็นโรงงานสุดท้ายอยู่เซินเจิ้นก็เลยไปคุยกับเขาว่าเออเนี่ยสนใจเฟืองว่ะอยากจะเอามาลองใช้มาลองขายดูมันดียังไงบ้างแม่งเปิดโลกมากเรื่องเฟืองคือปัจจุบันเนี่ย Lebrew เป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพก่อตั้งมาปีเท่าไหร่ สองพันยี่สิบสาม เป็น engineer วิศวกรและเขาอยู่ในอุตสาหกรรมแลบอาจจะพูดชื่อบริษัทเก่าไม่ได้แต่เป็นแบบชั้นนำในด้านของการทำ Coffee Lab เลยและเขาก็ออกมาทำบริษัทเองในการทำอุปกรณ์แลบทั้งหมดส่วนเฟืองอ่ะถามว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างอย่างแรกเลยคือเฟือง Lebrew เนี่ยใช้วัสดุที่แม่งดีที่สุดตอนนี้มันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้แต่เราหาข้อมูลยังไม่เจอตัวนี้ใช้เป็นวัสดุที่เป็น ดี ซี ห้าสิบสาม ไอ้เหล็ก steel ตัวนี้มันมีความแข็งสูงมากถ้าเทียบเท่ากับ เอช อาร์ ซี หน่วยวัดความแข็งอ่ะมัน หกสิบสี่ เอช อาร์ ซี ซึ่งมากกว่าเฟืองปกติทั่วไปอ่ะแบบ สองถึงสาม เท่าถ้าเทียบกับความแข็งทั่วไปอาจจะแบบไม่เกิน ห้าสิบ เอช อาร์ ซี ตัวนี้แข็งถึง หกสิบสี่ เอช อาร์ ซี ซึ่งถามว่ามันเป็นเหล็กที่ใช้อะไรมันเป็นเหล็กที่ใช้ในอุตสาหกรรมหนักคือมันบอกว่าใช้ทำแม่พิมพ์เบ้าหล่อเย็นเบ้าหลอมเบ้า ในอุตสาหกรรมหนักคือเหล็กที่เราเห็นอุตสาหกรรมที่เขาตัดแบบชึบหนักๆทำบล็อกทำตัวตัดอะไรเงี้ยอันนี้คือตัว เอช อาร์ ซี เลยแล้วถามว่าพอมันวัสดุแบบนี้มันดียังไงตัววัสดุอย่างเดียวนะครับตัว ดี ซี ห้าสิบสาม เนี่ยสามารถบดกาแฟได้มากกว่าปกติถึง สี่ เท่าทั่วไป หนึ่งพัน กิโล เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน อันนี้ สี่พัน โล ก็คือความแข็งแรงความคมเหมือนเดิมไม่พอไปเคลือบตัวไทเทเนียมอลูมิเนียมไนไตรซึ่งเป็นสารเคลือบพิเศษถามว่ามันดียังไงมันก็เป็นสารเคลือบหนึ่งที่พัฒนามาจากไทเทเนียมปกติไทเทเนียมอันนี้คือ coating เพื่อให้มันระบายความร้อนดีขึ้นให้มันไม่เกาะแต่ของ Lebrew เนี่ยเขาพัฒนาหลายอย่างคือหนึ่งการออกแบบเขาเรียกว่าตัว discharge ไอตัวการจ่ายผงอ่ะมันช่วยลดการตกค้างในตัวอยู่แล้วถึง สิบสองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองคือการเคลือบวัสดุนี้ทำให้เฟืองอ่ะแข็งแกร่งมากขึ้นเหนียวแล้วก็ไม่บิ่นง่ายตัวนี้สามารถที่จะทดสอบซึ่งถามว่าไอการทดสอบของ Lebrew ไปในโรงงานเขาก็โชว์ให้ดูไว้ด้วยความคนจีนอ่ะเฮ้ย สี่พัน โลจริงเหรอแบบมันทำได้จริงเหรอวะเขาโชว์ข้อมูลที่แบบเนี่ยร้านลูกค้าเขานะบดมาแล้ว เก้าพัน กว่าโล แล้วบดเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาเฟืองอ่ะไปเข้าแลบวัดความคมเหมือนเดิมสึกน้อยมากแต่เขาบอกเขาเคลมไม่ได้ว่ามันสามารถบดเพราะว่าผลวิจัยหรือผลทดสอบมันยังไม่เสร็จตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการเอาเฟืองเหล่านี้เจ็ดสิบสี่มิลเก้าสิบแปดมิลให้หลายหลายบริษัทหลายหลายร้านเนี่ยในการใช้งานแล้วก็ดึงเฟืองกลับมาวัดดึงเฟืองกลับมาเช็คว่ามันยังคมประสิทธิภาพมันแค่ไหนตอนนี้ เก้าพัน กว่าโลและวันนี้ตัว Lebrew เนี่ยเขาก็ทำออกมาหลายแบบเขาอ่ะมีหลายไซส์มากเขามีหกสิบสี่มิล มี เจ็ดสิบมิล อันนี้ไปได้มาเหมือนกัน เจ็ดสิบสี่ มิล บอกเขาว่าเราจะเอามา develop แล้วจะเอามาพัฒนากับเครื่องบดของเรา ก็คือเอามาใส่เครื่องบดเราอะแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่แบบมันยังทำในลักษณะของแบบ mass production line ไม่ได้ เขายังทำได้แค่ หกสิบสี่ มิล ตัวนี้เป็นแค่ตัวแบบ prototype แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้แกะเลยนะ
สวยมาก
อันนี้เขาเรียกว่า blind burr ถ้าอ่านผิดไม่รู้นะ blind คือแบบว่าแบบไม่ไม่มีรูอ่ะ มันเป็นเฟืองที่ไม่มีรูน็อต ซึ่งต่อไปเนี้ย
อ่ะแล้วแล้วติดยังไงอะฮะ
มันเป็น magnet ไง
อ๋อ
ต่อไปอ่ะเครื่องบดเหมือน อี เค พวกเนี้ยจะใช้พวกนี้ละ อันนี้ไม่รู้ในอนาคตคือติดปุ๊บดูดเข้าไปเลย แล้วมันก็บด ซึ่งถามว่ามันดียังไงกับแบบมีเฟืองในอนาคตนะ ก็คือ อันนี้จะไม่มีเลยขอร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันยังทำได้ ไม่ mass เท่าไหร่
ไม่แต่พอเป็น magnet ทีมันมันจะอยู่ตัวพี่มันโดนแรงเหวี่ยงมันไม่หลุด
ด้วยราคา อยู่ตัวอยู่ตัวด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้มันไปไกลแล้ว คราวนี้เรามาดูที่ หกสิบสี่ มิลแล้วกัน ซึ่งเป็น product ที่เขาทำออกมาแล้วสำเร็จ แล้วก็ใช้ในจีนเนี่ยหลายหมื่นล้านค้า แล้วหลายบริษัทนะจะบอกนะว่าโรงงานผลิตเครื่องบดในจีนชื่อดังๆหลายแบรนด์ใช้ Lebrew ผลิต อย่างเช่นเวนโดจี
อ๋อใช่เหรอฮะ
ใช้ Lebrew ครับในการทำทั้งหมด แล้วก็มา develop ร่วมกัน ซึ่งถามว่ามันไม่ใช่ โอ อี เอ็ม แต่มันเป็นลักษณะ โอ ดี เอ็ม เอาไซส์ที่ต้องการเอาอะไรไปคุยกับทางวิศวะ custom ออกมาเจอ prototype test ทดสอบ แล้วก็เป็นเฟืองของตัวเอง ซึ่งถามว่าเขาได้รับการยอมรับกับหลาย ๆ บริษัทนี้เยอะมาก คราวนี้เรามาดูเฟือง สาม ตัวแล้วกันที่โดดเด่นเลย เฟืองแรกก็คือตัวเริ่มจากเอสเปรสโซ่ก่อนแล้วกัน ซึ่งอันนี้คือเฟืองเอสเปรสโซ่ของ Lebrew ถามว่า มันต่างยังไงกับเฟืองทั่วไป เขามีการออกแบบเฟืองลายเฟืองนะเว้ย ซึ่งพอไปนั่งคุยกับเขาแล้วอะ การ cut เวลากาแฟมันลงมาใช่ไหมมันจะโดน cut ใหญ่รอบนึงก่อน แล้วมันก็จะโดนอีก ห้า เฉือนเนี่ยในการปาดลงไปแล้วมันก็จะ slope ลงมา อันนี้เป็นการทำเอสเปรสโซ่ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนาะในการไป test ทดสอบกับเขาอะ grind size ต่างๆแม่งแบบดีมาก คือมันมีความสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นเฟืองที่เขาบอกว่าเหมาะในการทำเอสเปรสโซ่ที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้เรายังไม่เชื่อนะ เราจะมาทดสอบก่อนว่ามันดีหรือไม่ดี
อยากรู้พี่เอามาขายช่องทางไหนบ้างอะไรบ้าง
ตอนนี้ออกขายในช่องทางออนไลน์แล้วก็ช่องทางทั่วไปเลยสามารถสั่งซื้อได้แต่ว่าหน้าร้านไม่มีนะ เพราะว่าตอนนี้เราสั่งมาแบบในล็อตไม่ได้แบบเยอะมากๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นลายฟิลเตอร์ ซึ่งไอ้ฟิลเตอร์มันก็จะเป็นลายที่แบบเหมือนกับเฟืองประมาณนี้แต่ว่าถามว่าลายเฟืองเหมือนกันไหมใกล้เคียงกันมาก แต่สิ่งที่ต่างกันองศาต่างกัน มุมปาดมุมอะไรเงี้ย แต่ถามว่าลาย pattern คล้ายกัน แต่ว่าองศาต่างกัน สอง คือด้วยความที่มันเป็นวัสดุแบบพิเศษแหละ ดี ซี ห้าสิบสาม แล้วก็เคลือบตัวไทเทเนียมอลูมิเนียมไนไตรเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการทำงานที่ดีแล้วตัวนี้เหมาะกับการใช้ฟิลเตอร์เนี่ยเห็นไหมไม่เป็นไร แล้วก็ตัวที่ สาม ตัวนี้ จะเป็นในลักษณะของตัว Lab Sweet อันนี้ก็เหมาะในการทำเอสเปรสโซ่ถ้าสังเกตเฟืองนะ ต่างอีกแล้ว อันนี้ว่าว่าเป็นแบบทั่วไปนะ อันนี้ ต่าง กับตัวนี้แล้วนะ อันนี้ต่างกว่า ซึ่งถามว่าตัวนี้มันต่างยังไงเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีร่องขยักของการ cut เนี่ยสามครั้ง พี่ไปถามว่าเฮ้ยทำไมออกแบบเฟืองได้แปลกมากเลยวะคือ มันมีความแบบนูนเยอะของระหว่างช่องอะเยอะเขาบอกว่าการออกแบบแบบนี้ครับคุณโอมคือปกติเวลาบดออกมานะครับเราก็จะใส่กาแฟออกมาเป๊ะ มันก็จะโดนคัดใหญ่ฮะ ตัวร่องใหญ่ก่อนฮะคัดรอบแรกก่อนปึ๊บแล้วมันจะโดนส่งมาฮะสู่ร่องสองที่เล็กลงมาครับโบ๊ะแล้วมันจะส่งต่อไปร่องสามครับโบ๊ะแล้วมันจะโดนรอบที่เหลือครับปาดให้มันฟึบ ซึ่งมันจะส่งผลให้มันมีความ sweet particle ของตัว grind size ที่ได้มันก็จะมีความแบบพิเศษมากๆถ้าทำเอสเปรสโซ่ก็จะนิยมเฟืองสองตัวนี้ แต่วันนี้จะมา test ให้ดูว่ามันต่างกันมากไหมกับตัวเอสเปรสโซ่ธรรมดากับตัว Lab Sweet เออ จบประมาณนี้ ซื้อยัง ยังไม่ซื้อใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามา test ดีกว่า <laughs> ใส่เข้าไป อ่ะ เฟืองเมื่อกี้เป็นเฟืองธรรมดานะเป็นเฟืองตัวไทเทเนียมจริงๆมันเป็นมันก็ไม่ธรรมดาแหละเป็นกาแฟ คั่วกลางเข้มที่ดีทั่วไปอร่อยดีฮะ test อีกรอบนึง เฮ้ย ได้ปะวะเหมือนจะเหมือนจะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดิเฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงขอปรับโบ๊ะเดียวแบบโบ๊ะบะโบ๊ะทางนี้แล้วกันอะลองดูได้ละ บืด
พี่ว่ามันจะเห็นผลชัดเวลาเราใช้แบบระยะยาวไหมครับพวกนี้ยิ่งใช้เยอะเท่าไหร่แบบยิ่งรู้ว่าเออมันต่างกับปกติอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเออเมื่อก่อนอ่ะเวลาที่เรา test เฟืองอันนี้เป็นเทคนิคเว้ยเราอยากรู้ว่าเฟืองคมไม่คมใช่ไหมแปดปีที่แล้วเล็บ
ใช่ฮะ
ขูดเลย
เป็นรอยพี่อม
เนี่ยถ้าเล็บเป็นรอยอ่ะ
คือคม
คมแต่ถ้าแบบทู่ๆอย่างเงี้ยขูดเล็บไม่กินแล้วอ่ะ
เออแล้วปกติเฟืองมันนี่สมมติถ้ามันมันเป็นบิดหรือว่ามันสึกไปแล้วเราสามารถไปซ่อมหรือไปเจียใหม่ได้ไหม
ไม่คม อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากจริงๆตอนที่ไป Lebrew เขาบอกว่าของเขาอ่ะเฟืองขายดีมากๆเลยนะคือเก้าสิบแปดมิลลูกค้าใช้มาโคนิกมาเปลี่ยนแล้วเขาอ่ะบริการเจียเฟืองเดิมให้ด้วยพี่บอกเฮ้ยแล้วคิดเงินไหมผมไม่คิดโอ้ไม่โคตรดี ดีมากเลย โหชัด body แบบแน่นแน่นเลยแน่นตึ๊บ body ดีมาก
กลิ่นมันเคลียร์กว่า
เออรู้สึกมันเปรี้ยวลดลงด้วยไหมตอน
เออกลิ่นมันเคลียร์กว่ากลิ่นมันแบบว่ามันดูแบบว่าชัดว่าเป็นกาแฟชัดอ่ะกลิ่นมันเคลียร์แบบ
คือพี่มองว่ามันได้ความของ body อะที่โดดเด่นชัดเลย acidity เหมือนน้อยลงนิดนึงเราไม่ได้เทียบแบบหลายๆช็อตแบบเล่นแบบเยอะๆเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าเทียบแก้วต่อแก้วแล้วบดใน range แบบประมาณเดียวกันอะมันให้ผลลัพธ์ต่างกันเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเฟืองเป็นตัวที่มีชื่อว่า Lab Sweet ของ Lebrew กันนี่ หลายคนไม่รู้นะอันนี้พี่ไปได้ความรู้มาจากไม้เหมือนกันไม้ไต้ฝุ่นเขาขายเครื่องบดเป็นหมื่นเครื่องแล้วเขาบอกว่าพี่โอมเวลาที่ถอดทำความสะอาดเฟืองอะแบบมันอยู่ในแป้นอย่างนี้ใช่ไหมอย่าถอดออกจากแป้นให้ clean แบบนี้เลยเวลาเอาเฟืองบดมา clean อะห้ามถอดเพราะถอดแล้วใส่ไปไม่เหมือนเดิมเวลาที่มันโดนกาแฟความสึกของมันอะไม่เท่ากันเวลาใส่แล้วมันเอียงตั้งศูนย์ไม่ได้พี่ก็เพิ่งรู้แต่จริงๆเหตุการณ์นี้พี่เคยเจอเหมือนกันนะแต่ว่านานๆทีเวลาที่เราถอดออกมาแล้วเฮ้ย มันก็เหมือนเดิมทำไมไม่ละเอียดวะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นเทคนิคเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะแล้วก็ผมผมว่าผมเชื่อผมเชื่ออะไรรู้ไหมผมเชื่อคนใช้งานจริงคนที่ผ่านเครื่องมาเป็นหมื่นเครื่องแล้วของจริง โอเคได้มา โหช็อต
สวยมาก
หืมพาดช้อนซะแบบ สวยมาก
อืมแต่ว่า acidity ลดลงชัดเจนมาก
อืมอืม
อืม ที่อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ดีมาก เมื่อกี้จบประมาณสามสิบปลายๆเองนะสามสิบกว่าวิเองไม่เหมือนเลยเนาะ
อืมไม่เหมือนเลย
มันมีความแบบกลมมากแล้วก็ aftertaste ดีมาก
เหมือนกลิ่นมันชัดขึ้น
กลิ่นชัดขึ้น
ใช่
พี่ว่ากาแฟมันมันมีความกลมกลมมากขึ้นอ่ะอร่อยอร่อยเลยไอตัวเฟืองบดที่เป็นตัวแบบ sweet ไม่น่าเชื่อว่ามิติมันออกมาแบบได้ครบมากๆเนาะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูฟิลเตอร์กันเอานะอันนี้เมื่อกี้พี่บดจาก เฟืองธรรมดาไกลไกลไซส์เทียบแล้วเฟืองธรรมดาเลยแล้วก็ใช้สิบห้ากรัมตัว ratio
พี่อมดูด้วยตาเปล่ามันเห็นความต่างชัดไหม
พี่จับ
มันต้องปรับให้เท่ากันอยู่ดีไหม
ใช่เวลาบดฟิลเตอร์มันจะมีความไม่เท่ากันมันจะไม่เหมือนเอสเปรสโซ่เนาะมันจะมีแบบเกล็ดหยาบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณน้ำตาลไหม
ประมาณน้ำตาลเกล็ดใหญ่ๆประมาณนั้นเราไม่ได้เชี่ยวชาญแบบอะไรมากนะถ้าเกิดแบบเซียนแบบเป๊ะนะพี่เบนฮะ วันนี้เรารีวิวตามฟังก์ชันและ emotional คือเราเห็นแบบไหนเราหาข้อมูลยังไงมาแล้วมาทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอะในมุมมองของพวกเราเรียกว่าในมุมมองของคนดื่มแล้วกันเออแล้วก็คนแบบลองใช้งานจริงเออไม่ได้เนิร์ดมากไม่ได้เนิร์ดมาก อ่ะโอเคอันนี้แก้วแรกเดี๋ยวเราจะชิมแบบร้อนๆจริงๆมันเป็นแก้วช็อตนะแต่ว่า มันไม่ใช่แก้วแบบแก้วกาแฟดริปโดยตรงอ่ะ ลองดูลองดูย้อนๆ
อืม
เป็นไงบ้าง
มีความหวาน
อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะเบอร์รี่เบอร์รี่อ่ะ
อืมเบอร์รี่เอธิโอเปียแบบชัดมากเนาะ
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
อันนี้นะ
everyday เลย everyday
คั่วนะ
เก็บไว้เก็บไว้เอาไปกิน
ไม่ใช่ฝีมือเลย <laughs> มันมีโปรแกรมอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้เอาเอา bitter วันก่อนเหรอ
เออกลิ่นชัด floral จัดดีดีอันนั้นคือน่าจะเป็นเฟืองไทเทธรรมดาในที่นี้มันไม่ใช่ว่าเป็นเฟืองแบบ เอส เอส พี เป็นเฟืองแบบ Lebrew แล้วทุกคนจะชอบนะบางคนก็ชอบไทเทเนียมธรรมดามากกว่าบางคนชอบสแตนเลสด้วย ชอบ body มากกว่ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์ในการใช้เดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังตอนท้ายแล้วกันว่ามันเหมาะกับอะไรบ้าง โอเคมาได้แล้วครับมาชิมกันดูดีกว่า แก้วที่สอง
คนละโทนพี่อม
อืม
อันนี้นุ่มกว่าไหม
อืมอันนี้นุ่มกลิ่นดอกไม้
Acid ชัดมาก acid ชัด fruity กว่ามีความ fruity
แต่ไม่รู้สึกนุ่มหมดนุ่มหมดนุ่มหมดนุ่มกว่า
ละมุนแก้วเมื่อกี้ก็ดีนะ
ก็เมื่อกี้ก็ดี
คือแอบลังเลใจจังเลยอ่ะ มันดีคนละแบบว่ะ โอเคก็สรุปกับเฟือง Lebrew ทั้งสามตัวที่ได้ทดสอบวันนี้ตัวแรกเลยก็คือตัวเอสเปรสโซ่ตัวนี้มันจะมีความต่างตรงที่ว่ามันได้เรื่องของ body ที่หนักแน่นมากถามว่ามันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับลงนมเว้ยลาเต้ลงกินช็อตเปล่าๆ work มาก body มาเต็มรสชาติแบบแน่นน่าจะเป็นร้านแบบ premium mass หรือไม่ก็เอามาทำเฟืองบดที่ใช้กด dirty ตัวที่สองก็คือตัวของ Lab Sweet ตัวนี้พี่มองว่า เอกลักษณ์ลายเฟืองมันมีความแตกต่างกันเยอะนะเราก็ไม่เคยลองใช้พอมาลองบดจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่า body มันหาย อืมมันได้ความเป็นกลิ่นซับซ้อนแต่กลิ่นจะไม่ชัดเท่าตัวนี้ตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นดีกว่าแต่ตัว Sweet อ่ะได้รสชาติความซับซ้อนแล้วก็ได้เรื่องของความหวาน after taste ที่ดีรสชาติมันมีความกลมมากมันกลมมันไม่ได้ body แน่นมันไม่ได้มี flavor แบบจัดเท่าตัวนี้นะแต่มันได้เรื่องความหวานที่มันพุ่งมาแล้วมันมีความแบบ complex มากกว่าตัวนี้จริงๆก็เหมาะกับกาแฟพิเศษมากๆเหมาะกับการทำแบบเป็นโน่อันนี้คือดีกินช็อตได้แล้วก็กินอเมริกาโน่ได้ตัวนี้ลงช็อตได้ลงนมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความเห็นของผมนะ เรายังไม่ได้ลองกับกาแฟหลายตัว ฉะนั้นทุกคนต้องไปลองเองแล้วกันว่ามันกับอะไรดีกว่า ส่วนตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวฟิลเตอร์ตัวนี้มีความประทับใจมาก ลองชงมาแล้วกับ drip แล้วก็เทียบกับเฟืองไทเทเนียมธรรมดาเนาะ มันก็จะมีความแบบเฮ้ยบางอย่างเราก็ชอบความเป็นไทเทเนียม ไทเทเนียมมันก็จะมีความแบบเออกลิ่นชัดจังเลย แต่ตัวนี้มันมีความละมุนมากเลยอ่ะ มันทำให้กาแฟหนึ่งตัวที่เราเคยกินอ่ะ รสชาติมันฉีกออกไป เราหยิบซองผิดปะวะ
นวลนวลมาก
มันนวลกลิ่นมันดีกลิ่นมันซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ไอ้กลิ่นที่เราได้รับแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันได้ความชัดในรูปแบบหนึ่งของมันเลย ซึ่งถามว่ามันดีไหมผมมองว่าตัวฟิลเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ลองใช้แล้วมัน work มาก ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ Lebrew เนี่ยไม่ได้ทำเฟืองที่มีแค่ความแข็งแรงที่สุดเท่านั้น ไม่ใช่สารเคลือบที่มันดีที่สุด แต่ว่าการออกแบบลายเฟืองต่างๆเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญแล้วเวลาที่เอามาใช้กับกาแฟในยุคใหม่อ่ะมันได้ผลลัพธ์ที่โดยส่วนตัวก็ถือว่าประทับใจกับการลองใช้และมันมีความแตกต่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอาไปลองกันเองแล้วกัน และใครสนใจเฟืองของ Lebrew ฮะก็สามารถไปดูในคอมเมนต์ได้แล้วกันว่าจะมีช่องทางสั่งซื้อยังไง แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมแบบไหนบ้างประมาณนี้ฮะ เจอกันคลิปหน้า